อย่าพยายามควบคุมจิตแค่เรียนรู้มันก็พอ
บอกถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้น ย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีเนี่ย ภพใหม่จะเกิดตลอดเวลานะดังนั้นภพชาตินี้เกิดตลอดเวลาเลยทุกขณะที่จิตมีการเปลี่ยนแปลง รับรู้อะไรก็ตาม โดยธรรมชาติของจิตไม่ใช่ตัวเราของเราและธรรมชาติของมันมีการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว พระองค์เรียกว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตัง เปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วมาก นะลัตติยาจะทิวสัสสะจะ อัญญเทวะอุปจติอัญญังนิรุจติ กลางคืนบ้างกลางวันบ้าง ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป ตลอดเวลาเลย ตัวจิตของเรา ดังนั้นเวลาเราเอาจิตกลับมารู้ลมหายใจ มันจึงอยู่ไม่ตลอด นั่นน่ะธรรมชาติของมันอย่าไปคิดว่าเป็นจิตของเราแล้วเราก็รำคาญทำไมจิตของฉันมันฟุ้งมันไม่นิ่ง เพราะมันไม่ใช่ของเรา เราต้องเข้าไปสังเกตว่านี้คือธรรมชาติอันหนึ่ง ที่เรากำลังสังเกตสัจจะความจริงของมัน ว่าความจริงนี้เป็นอย่างไร จิตนี้เกิดจากอะไรนะ เริ่มจากมโน นะที่พระองค์เปรียบเหมือนแสงลำแสงที่พุ่งไป ช่วงลำแสงที่พุ่งไปเนี่ยช่วงนี้เรียกมโน พอการพุ่งไปกระทบกับฉาก หรือรูปนาม หรือเรียกอย่างว่าธรรมัง ซึ่งมีอยู่สี่อันนะรูปเวทนาสัญญาสังขาร จึงจะเกิดวิญญาณ การรู้จริง และเมื่อวิญญาณที่รู้แจ้งอารมณ์นั้นรู้อารมณ์นั้นต่อเนื่องไป จังหวะนั้นถูกเรียกว่าจิต พระองค์จึงเรียกว่า สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน มันก็คืออันเดียวกัน แต่อยู่คนละจังหวะคนละช่วง วิญญาณไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นธาตุตามธรรมชาติเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดมาแล้วก็ดับไป แต่เพราะอวิชชา ความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นเราตัณหาเป็นเครื่องผูก สัตว์ทั้งหลายผู้ยึดติดสัตว์แปลว่าผู้ยึดติดทั้งหลายเนี่ยจึงมีฉันทะ ราคะนันทิตัณหา มีฉันทะความพอใจมีราคะความกำหนัดมีนันทิคือความเพลิน มีตัณหาคือความอยาก ในสิ่งที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าสัตว์ พระองค์ตรัสว่าวิญญาเนโยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหา ตัตระสัตโตตัตระวิสัตโต ตัสมาสัตโตติวุจติ ฉันทะอันใดราคะอันใดนันทิอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าสัตว์ ถูกเรียกว่าผู้ยึดติดนั่นเอง ด้วยความยึดติดตรงนี้พระองค์จึงตรัสว่าเมื่อรูปตายเธอจึงตายไปตามรูป เมื่อเวทนาดับเธอจึงดับไปตามเวทนา นะพอสุขดับเราก็เสียดายพอทุกข์ เกิดขึ้นเราก็ ทุกข์ใจนะ ทุกข์ดับไปเราก็ดีใจ นะ มันจะ มีความสำคัญผิดอยู่ตลอด สัญญาสังขารวิญญาณ เราสำคัญผิดคิดว่า เป็นตัวตนของเราหมดเลยนะ ก็เลยต้องเปลี่ยนทิฏฐิคือความเห็นใหม่ นะให้เห็นว่าห้าธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ห้าธรรมชาติเนี่ยมันเป็นของเกิด นะของเป็นของถูกอะไรทำของถูกอะไรปรุง ที่พระองค์เรียกว่าชาตัสสะภูตัสสะ นะ กตัสสะสังคตัสสะ เป็นสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุง ซึ่งพระองค์ยืนยันว่าอัตถิคือมีอยู่ ขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่ ไม่เกิดมันก็มี พระองค์ตรัสเหมือนกันคืออัตถิคือมี อาชาตังอภูตังอากตังอสังขตังนะ มีอยู่นะ ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ยมีอยู่ นะ เพราะว่าถ้าสิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ยไม่มีอยู่แล้วเนี่ย การบัญญัติ ซึ่งการสลัดออก ในสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงเนี่ยจะมีขึ้นมาไม่ได้ แต่เพราะสิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงเนี่ยมีอยู่ จึงมีการบัญญัติซึ่งการสลัดออก ในสิ่งที่เกิดที่เป็นที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุงเนี่ย พระองค์จึงบัญญัติ การออก ซึ่งขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่เกิดที่เป็น ที่ถูกอะไรทำที่ถูกอะไรปรุง นะโดยบอกว่ารูปไม่ใช่เธอเธอจงละมันเสีย เวทนาไม่ใช่ของเธอสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย นี่เราละด้วยยังไงก็ละด้วยการที่เราพยายามไม่ไปใช้มัน ถ้าเราใช้มันก็แสดงว่าเรายังไม่ละ ก็ฝึกใช้ให้น้อยลง ฝึกใช้อกุศลให้น้อยลงใช้กุศลให้มากขึ้นต่อไปก็ ไม่เอาเลยทั้งกุศลอกุศล ค่อยๆฝึกไปตามลำดับ วิธีง่ายๆก็คือกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกของตนเอง อาติ อันบุคคลเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามีผล แค่รู้ลมหายใจเข้าออก ได้ถึงอรหัตผลเลย นะ หรือถ้าอุปธิยังเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามี อริยบุคคลขั้นที่สาม อานาปานสติพระศาสดา พระองค์เองก็ใช้ เป็นวิหารธรรมนะเราใช้ในการตอนตรัสรู้ก่อนตรัสรู้ พระองค์ตรัสว่าก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน ท่านตรัสว่าภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี้แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี นะ กระทำอย่างดีทำอย่างไรพระองค์ก็สอนศิษย์ของพระองค์ ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก ภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัส ให้เราอยู่กับลมหายใจอยู่อย่างนี้หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ทำแค่นี้ ถ้าจิตมันเคลื่อนไปคิดไปนึกเรื่องใดก็พยายามละพยายามทิ้ง โดยเฉพาะถ้าคิดไปเรื่องอกุศลให้ทิ้งไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ เพราะนั่นคือไฟกำลังลุกไหม้เสื้อเผาแล้ว มีใครอยากซักถามอะไรไหมเอ่ย ใครมาใหม่ก็ถามได้เนาะ
ขอโอกาสครับ อยากให้พระอาจารย์
เชิญ
อธิบายเกี่ยวกับสมถะกับวิปัสสนา
สมถะกับวิปัสสนาสมถะแปลว่าสงบวิปัสสนาแปลว่าปัญญา ปัญญาแปลว่าอะไรก็มีบอกต่อไปอีก ปัญญาคือการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป จิตเกิดดับอยู่ตลอดเวลารับรู้อารมณ์ แต่พอเราเอาจิตมารู้ลมหายใจหรือกายของเราเพราะลมเนี่ยเป็นกายอันหนึ่งในกายของเราดินน้ำไฟลม ไม่ให้มันไปที่อื่นนี่สมถะละ สงบสังวรสำรวม นี่ ขณะเดียวกันจิตที่ สงบอยู่กับอารมณ์อันเดียว ก็มีความดับไป เพราะจิตเป็นของเกิดสิ่งที่เกิดต้องมีความดับ พอมันดับ เราเห็นไหมล่ะ เห็นว่ามันหายไปไหม เห็นว่ามีอะไรใหม่เกิดขึ้นไหม ความคิดเกิดขึ้น นะความคิดเราก็เห็นความคิดดับ กลับมารู้ลม เกิดดับแล้วเนี่ย มันเป็นนามธรรมเนี่ยบางๆอยู่ในใจเราเกิดดับปุ๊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 บ เคลื่อนมาเคลื่อนไปไปรู้นั่นรู้นี่การที่มันรู้เรื่องนั้นรู้เรื่องนี้นั่นน่ะ พระองค์เรียก การเปลี่ยนแปลงเรียกการมาการไป นะการเกิดการดับ นั่นนะ พอเข้าใจนะ อันนี้คือวิปัสสนานะ
คือให้เราตามเห็นการเกิดดับของจิต
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
โดยอาศัย สมาธิ
ใช่
สมาบัติ
โดยอาศัยสมถะ ซึ่งสมถะก็แบ่งแตกแยกย่อยไปเยอะ เช่นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะหรือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ สมถะหมดอ่ะ เนาะ แค่รู้ลมหายใจพอแล้ว นะ เพียงพอต่อมรรคผลนิพพาน นะ เอาง่ายๆทำเมื่อไหร่ก็ได้อุปกรณ์มีอยู่กับตัว โทรใครเลยนะแค่รู้ลมหายใจเมื่อไหร่ปุ๊บก็ พระองค์บอกชื่อว่าปฏิบัติตามโอวาททำตามคำสอนของพระศาสดาไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าละ เห็นไหม เดินตามโอวาทพระศาสดาละแค่เอาจิตมารู้ลมหายใจ นะ ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนอะไรง่ายๆฝึกเรื่อยๆ รู้ลมหายใจวันหนึ่งให้ทำเท่าไหร่ ให้ทำวันละ3 เวลาเช้ากลางวันเย็น
ให้เราตามเห็นตรงนี้จนเกิดความตรงนี้จนเกิดความเบื่อหน่าย คลายตัณหา
ใช่ มันจะค่อยๆเกิดไปเองเพราะเราสร้างธรรมมันเป็นเหตุเนี่ย ต้องสร้างเหตุธรรมที่เกิดมาแต่เหตุจึงมีขึ้นได้ นะถ้าเราไม่สร้างธรรมมันเป็นเหตุธรรมที่เกิดมาแต่เหตุก็ไม่มี ธรรมมันเป็นเหตุธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ธรรมนี้เกิดมาแต่เหตุนี้ไม่ได้มาจากเหตุอื่น เรียกว่าธรรมที่เกิดแต่เหตุ นะ ส่วนธรรมะที่ทำให้เกิดตัวเนี้ยเรียกว่าธรรมมันเป็นเหตุ อันนี้คืออิทัปปัจจยตาเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิด ถ้าเหตุเนี่ยไม่มีเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีจริงไหม เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ถ้าอายตนะไม่มีเนี่ยสัมผัสมีได้ไหม ไม่ได้ถ้าอายตนะทางตาไม่มีสัมผัสทางตาจะมีได้ยังไง นะตามีรูปไม่มีสัมผัสทางตาก็มีขึ้นไม่ได้ สัมผัสครั้งหนึ่งต้องมี3องค์ประกอบ ถ้าทางตาต้องมีตามีรูปมีวิญญาณทางตา ต้องมีวิญญาณมีใจเข้าไปรับรู้ นี่ นะพระพุทธเจ้าอธิบายเรื่องของตัวเราทั้งหมดเลยความเป็นตัวเราของเรา ว่าเป็นยังไงตัวเราเนี่ยเป็นยังไง เพราะตัวเรากำลังเดินไปสู่ความตาย เราจะได้รู้ว่าก่อนตายเราจะทำใจยังไง นะเพื่อหาทางออกจากความตายให้ได้ นะ สิ่งที่เรายึดถือทั้งหมดเนี่ย เรียกด้วยคำคำเดียวว่าสังขตาธาตุ ธาตุที่มันปรุงแต่งได้ แต่มันมีธาตุอีกอันหนึ่งที่มัน ไม่มีการปรุงแต่งเลย เรียกอสังขตาธาตุ ซึ่งจริงๆพวกเราไม่ใช่สังขตาธาตุ พระองค์บอกมันของเธอนะขันธ์ห้าไม่ใช่
พระเจ้ากำลังบอกว่าเรากำลังตั้งอยู่บน ธาตุทั้งสี่ใช่ไหมครับ โดยที่ว่า
ขันธ์ห้านั่นแหละ
ขันธ์ห้าโดยที่มีวิญญาณเข้าไปรับรู้เกี่ยวกับ
ใช่
อายตนะทั้งหก
ใช่ นั่นนะ ธาตุทั้งสี่ก็เป็นที่ตั้งของวิญญาณคือ จัตตโสวิญญาณทิติโย นะสี่วิญญาณที่ตั้งวิญญาณสี่นั่นเอง มีวิญญาณรับรู้รวมแล้วห้าตัวนะ นั่นจริงๆพวกเราเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ไม่ตาย มีอยู่แล้ว เป็นของเดิมมีอยู่แล้ว แต่เพราะไม่รู้คืออวิชชาไม่รู้ว่า สังคตาธาตุหรือขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ตัวเธอของเธอนะ นี่ ก็เลยเกิดความเข้าใจผิดก็ เลยท่องเที่ยวมาตลอดกาลยาวนานถึงเพียงนี้
การที่เราตามเห็นการเกิดดับเพราะเรามีปัญญาแล้วใช่ไหมครับ
มีปัญญาแล้ว ถ้าเห็นการเกิดดับชื่อว่ามีสมาธิอยู่ในตัวแล้ว นะ เพราะการเกิดดับเนี่ยจะไม่มีใครเข้ามาสนใจเห็นหรอกถ้าไม่เคยได้สดับในคำตถาคต เพราะเป็นมุมเดียวที่ พระเจ้าสอนไม่เหมือนใคร นะ ความเกิดความดับอริสัจสี่เป็นสิ่งเดียวที่พระเจ้าทรงตรัสรู้ และพระองค์ก็ขยาย พระธรรมออกมา
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์ กลับมาพอดีนึกถึงพระสูตร ที่ว่าทารกที่อยู่ในครรภ์การปรุงตัวของทารกอะค่ะพระอาจารย์ ในขณะที่ว่า ก้อนเนื้อค่ะยังไม่ได้เกิดอายตนะต่างๆแสดงว่าที่บอกว่าการปรุงตัวส่วนบุญก็ดีส่วนอบุญก็ดีหรืออารมณ์เป็นที่ตั้งของวิญญาณตัวนี้คือมโนวิญญาณนี่ทำงานเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
มโน เป็นตัวเลือก เป็นตัวเลือกผืนนา จะไปตกที่ไหน ตัณหาความอยากภวะตัณหาเป็นตัวพาไปพามโนไป พาลำแสงไป
อย่างนี้ตัวตัณหาในขณะที่สัตว์กายสัพเพทาแตกแล้วเสร็จแล้วจะได้กายใหม่อย่างเงี้ยในช่วงนั้นเนี่ยตัวภวตัณหาหรือฉันทราคะตัวนี้ซึ่งมโนเนี่ยมันก็ทำงานของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วสัตว์มันพอใจก็คือไปเกาะแต่มัน
ไปเกาะ
ไปในส่วนของอารมณ์ในขณะนั้นที่ว่าจะอย่างพวกเราอย่างเงี้ย ตาหูจมูกลิ้นกายเงี้ยก็ไม่เหมือนกันก็แสดงว่าในอารมณ์สุดท้ายตรงนั้นมันมีผลใช่ไหมคะพระอาจารย์
มีผลหมด ตาไม่เหมือนกัน นะ ใบหน้าไม่เหมือนกัน เกิดเพราะกรรมทั้งนั้น มหาบุรุษเนี่ยลักษณะมหาบุรุษของพระพุทธเจ้าทับ เป็นผู้มีตางามดุจตาวัว เพราะสร้างกรรมอะไรมา เป็นผู้ไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลัง มองดูตรงๆด้วยสายตาอันแช่มชื่น เนี่ยเป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลัง มองดูตรงๆด้วยสายตาอันแช่มชื่น นี่เป็นเหตุของกรรมที่ทำให้ได้ตางามดุจตาวัว
แล้วอย่างกรรมที่บอกว่าที่ว่าบอกกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมโดยกำเนิดพวกนี้ค่ะกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมเป็นทายาทพวกนี้ก็มีผลใช่ไหมคะพระอาจารย์
ก็อันเดียวกันนั่นแหละ มันก็คือกรรมที่เขาสร้างมานั่นแหละ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันเดียวกัน
อย่างนี้ที่พวกเรามาอยู่อย่างเราอยู่ประเทศไทยแต่ว่าสัตว์อีกมากที่ไปอยู่ในทวีปที่แร้นแค้นที่ยากเข็ญก็คือตัวนี้ก็มีผลตัวกรรมตัวนี้แล้วก็อารมณ์สุดท้ายก็มี
ก็เป็นกรรมเช่นกัน ได้เกิดในประเทศที่ไม่มีอริยะ การเกิดของสัตว์เนี่ยจะไปตกในที่ใดเนี่ย กรรมทั้งนั้น นะเป็นตัวจำแนก และกรรมที่จำแนกก็ไม่ใช่ใครเป็นคนสั่ง นะตัวเราเองเป็นตัวเลือกพอใจเองที่จะเลือกแบบนั้น นะเมล็ดพืชก็เลยปลิวไปตกไปตาม อนุสัยนะ ที่ตัวเองเสพคบ นะ นั่นนะ มีใครซักถามเดี๋ยวไปพักกันไหม ได้ เดินจงกรมนั่งสมาธิต่อ ใครสะดวกก็เดินจงกรมได้นะ แดดไม่ออก มีร่มไม้ดี วันนี้อากาศดี นั่งสมาธิก็ได้ นะ
อาจารย์ครับ สักข้อ
ถามอีกข้อหนึ่ง
เราแก้กรรมเก่าได้ไหมครับ
ได้ ทำไมจะไม่ได้แก้ด้วยการใช้ปัญญาว่ากรรมไม่ใช่ของเรา กรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารกัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช ความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาความอยากเป็นเครื่องผูก ธาตุอันสิญญาณอยู่กามภพก็เกิดขึ้น ก็เพราะเราไม่รู้ไม่แทงตลอดซึ่ง ธาตุเป็นอเนก เราก็เลย ยึดว่ากรรมเป็นเรา ยึดรูปเป็นเรายึดเวทนาสัญญาสังขารเป็นเรา แก้ก็คือแก้ที่ความเห็นของเรา ด้วยปัญญาสิ่งนี้ต้องแก้ด้วยปัญญาทิฏฐิ เข้าสู่สัมมาทิฏฐิให้ได้เห็นแจ้งด้วยปัญญาให้ได้ สิ่งนี้ไม่อาจละด้วยกายไม่อาจละด้วยวาจา นั่งท่องให้ตายว่า เราจะหมดกิเลสหมดกิเลสกิเลสก็ไม่หมดนะ ต้องใช้ใจดูเห็นการเกิดดับเกิดดับนะ ทนเพ่ง เพ่งเข้าไปดูในใจเราใจเราต้องอยู่กับอารมณ์อันเดียวคือลมหายใจ หรือกายเรากายคตาสติ เดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนรู้แค่นี้ รู้อิริยาบถของเรา การก้าวไปการถอยกลับการเหลียวดูแลดูการคู้แขนการเหยียดแขนการหยิบบาตรจีวรสังฆติ การดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะการมาการไปการหลับการตื่นการพูดการนิ่ง มีความรู้ตัวอยู่ตลอด นี่เรียกว่าเรามีสติมีสัมปชัญญะมีการตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายโยมก็ไม่ลืมอมตะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว เอาจิตอยู่กับกายเมื่อใดชื่อว่ากำลังบริโภคอมตะเห็นนะ เรา กินอมตะอยู่นะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้วอมตะอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้ว ถ้าโยมเบื่อ การตั้งจิตไว้ในกายชื่อว่าโยมเบื่ออมตะ ไม่อยากได้ก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหม กายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว นะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดประมาทแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นประมาทแล้ว อย่าประมาทต่อกายคตาสติ ให้รักษากายไว้รักษาด้วยการเอาจิตตั้งอยู่ในกาย และเป็นที่หลบภัยจากมารมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ ไม่ต้องมีเครื่องรางของขลังใดๆคุ้มครองเราไม่ได้จริง พระพุทธเจ้าปฏิเสธหมด นะ โยมจะมีเครื่องรางของขลังราคากี่แสนกี่ล้านก็ตาม ก็ตายตายทั้งสิ้นนะพ้นจากความตายไปไม่ได้ นะ แต่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสตินี่พ้นจากความตายได้ เนี่ยพ้นได้จริง พระพุทธเจ้ายืนยัน ได้ความเป็นอมตะ นะ อมตะเป็นชื่อแทนนิพพานเป็นชื่อแทนอสังขตาธาตุ ธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ ซึ่งคุณสมบัติมันมี3อย่างคือณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมณทิฏฐัสสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ก็เป็นสภาวะหนึ่งเดียวที่ ไม่มีการมาการไปไม่มีการเคลื่อน แต่พระองค์ยืนยันถึงความมีอยู่ ในพระสูตรที่ตรัสว่าอัตถิมีอยู่ อชาตังอภูตังอากาตังอสังกตัง ไม่เกิดไม่เป็น ไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงนั้นมีอยู่ ก็กลับมาด้วยวิธีง่ายๆคือเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนได้มรรคผลนอน แล้วก็เป็นที่หลบภัยจากมาร นะ อมนุษย์มารทั้งหลายจะทำอันตรายเธอไม่ได้ ถ้าเราเกิดความหวั่นไหวเกิด ความกลัวเกิดภัยคุกคามขึ้นมาก็ ตั้งจิตไว้ในกายอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ทำเท่านั้น
เมื่อจิตไหลไปคิดความยึดเกิดภพใหม่ก็เกิดขึ้นทันที ฟุ้งซ่านไม่ใช่ความผิดของเราแต่เป็นธรรมชาติของจิต จิตไม่ใช่ของเรามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะยึดติดจึงเป็นทุกข์